สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะกะได้มาเจอได้มาคุยกันอีกแล้วนะคะ ได้มีเวลามานั่งอัดคลิปนะคะ หลังจากที่ค้ายากเบียกยากงานอยู่ค่ะ เสียดายอาทิตย์ที่แล้วว่าได้เฮ็ดนะคะกะเมื่อเป็นอย่างค่ะ มามื้อนี้มีเวลานิดน้อยก่อนที่ไปเข้ากะกลางคืนนะคะกะมาเว้าสู่กันฟังต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วได้จักน้อยนะคะกะก่อนอื่นกะคือเก่าค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังคงติดตามสุรดาอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาฟังเรื่องราวของผู้หญิงอ่าโนเนม <laughs> ผู้หญิงจากเด็กบ้านนอกจนๆคนหนึ่งนะคะ จากหมู่บ้านสับทองจังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ผจญภัยนะคะก่อนที่จะมาอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีความสุขที่สุดในโลกนะคะ ปีนี้ก็ได้ติดอันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะอ่าก่อนที่จะมาถึงซุมื้อนี้เนี่ยผ่านอย่างมาแดงนะคะกับคลิปที่แล้วกับสุดาก็พูดถึงนะคะ เคยไปอาศัยเหตุงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะคะอ่าแล้วก็ จนอ่าอ่าเป็นผีน้อยแล้วก็ถูกส่งกลับมาประเทศไทยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไปเฮ็ดหยังนะคะสำหรับ สมัยนั้นนะคะก็น่าจะประมาณสิบกว่าปีกับยี่สิบปีที่แล้วนะคะ เกือบยี่สิบปีที่แล้วนะคะ สำหรับ คนจบวุฒิปวสมาสิไปเฮ็ดหยังเนาะนะคะ เออจบว่าปวสบัญชีสิไปเฮ็ดหยังได้นะคะ แน่นอนว่าค่านิยมอ่าก็ยังคงอ่ายึดติดที่ว่าผู้ใดจบปริญญาก็ได้เปรียบเสมอ หรือว่าหาเงินง่ายอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ กะสุรดากะ หนึ่งจบปวสกะคิดคิดเองนะคะ ตอนนั้นจำได้นะคะว่าเออเฮ็ดจั่งใดล่ะนะคะอ่าก็ต้องอ่าไปแหล่งนะคะ ไปแหล่งมันที่ว่ามันมีงานกันแน่นอนกรุงเทพเอยพัทยาภูเก็ตเสม็ดสมุยอิหยังก็ว่ากันไปนะคะ พัทยานี่แหละก็ง่ายสุดแล้วค่ะหนึ่งเจ้าของก็สิได้ภาษานำนะคะ เออเจ้าของที่ได้ภาษาก็ต้องไปหม่องมันนะคะก็เผอิญก็โชคดีได้ติดสอยห้อยตามไปกับคนในหมู่บ้านล่ะค่ะ ก็มีคนหนึ่งที่เพิ่นได้แฟนที่ว่าเฮ็ดงานอยู่พัทยานะคะ อ่า งานแรกนะคะ ที่สุรดาเฮ็ดก็คืองานโรงงานเพชรค่ะอยู่พัทยาอ่า แต่ บ่ได้อยู่ในตัวเมืองพัทยาคักๆนะคะ ก็คืออยู่อ่ามันเป็นมันเป็นโรงงานเนาะค่ะสิไปตั้งมันใจเมืองก็คือสิบ่แม่นนะคะ เออเจ้าของก็ไปกับเพิ่นค่ะ เป็นโรงงานเฮ็ดเพชรนะคะอ่าไปนั่งส่องเพชรค่ะไปนั่งส่องเพชรว่าเออเราต้องใส่ใส่กล้องนะคะ มองด้วยตาเปล่าบ่เห็นค่ะ ว่าเออถ้ามันเหลี่ยมเพชรถ้ามันมีแตกมีหักอิหยังก็แยกออกอิหยังประมาณนี้นะคะ ในห้องแอร์อย่างดีจ้ะนะคะ เฮ็ดอยู่ได้ประมาณบ่โดนค่ะหกเดือนหรือเปล่านะคะกะออกออกจากหันนะคะกะ รู้สึกว่ามันบ่ใช่นะคะเออ ทุกเอ่อรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกว่ามันมันบ่ได้เว้าภาษากับผู้ใดเลยนะคะก็เฮ็ดอยู่หั่นได้แบบเกือบหกเดือนนะคะออกก็ไปเข้าไปในตัวเมืองพัทยาคักๆบัดทีนี้ค่ะว่าไปเฮ็ดเสิร์ฟนะคะเสิร์ฟตามร้านอาหารต่างๆนะคะเสิร์ฟที่แบบว่าเอ่อตอนกลางคืนก็เป็นบาร์ตอนกลางวันเพิ่นก็เฮ็ดเป็นร้านอาหารนะคะชั้นบนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอ่าห้องเช่าสำหรับฝรั่งนะคะสุดาก็เฮ็ดหมดทุกอย่างค่ะก็รับจ้างเสิร์ฟนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากเสิร์ฟก็ไปรับจ้างพิเศษทำความสะอาดอ่าห้องเช่าของฝรั่งชั้นบนอีหยังประมาณนี้ค่ะ คือทำทุกอย่างนะคะเอ่อยกเว้นอย่างเดียวก็คืองานบาร์นะคะงานบาร์งาน โกโก้งานหยังประมาณนี้ค่ะสุดาบ่ได้เฮ็ดตรงนั้นนะคะกับเอ่อตามเสิร์ฟทั่วไปนะคะภาษากับงูๆปลาๆก็เรียนรู้ไปเรื่อยตามลูกค้านะคะก็พอได้นิดหน่อยนะคะ ก็จากนั้นนะคะไปเฮ็ดอยู่ร้านนวดนะคะไปเป็นแคชเชียร์อ่าไปเป็นแคชเชียร์นะคะ ก็ได้บ้านเช่าอยู่ใกล้ๆร้านแคชเชียร์นะคะห้องแคบเท่าแบบ เท่าโตก็ว่าได้นะคะห้องน้ำรวมนะคะพันแปดแคบมากนะคะเสื่อผืนหมอนใบค่ะนะคะก็ ย่างไปเฮ็ดงานไปอยู่ร้านนวดกับหมอนวดก็แนะนำทุกมื้อนะคะว่ามานวดดีกว่าเงินดีกว่าได้ทิปได้หยังนะคะกะสุดาก็สรุปกลับไปเป็นหมอนวดค่ะก็เรียนรู้จากหมอนวดที่อยู่ในร้านน่ะนะคะก็เลยบ่ได้มีใบประกาศนียบัตรติดตามมานำนะคะเพราะว่า ฝึกกันเองหัดกันเองนะคะก็ได้เงินดีคือเพิ่นว่าอีหลีค่ะเออมันเฮ็ดงานนวดก็ได้เงินดีคือเพิ่นว่านะคะ เอ่อเกือบ สองหมื่น ก็มีนะคะบางเดือนนะคะเพราะว่าได้ทิปได้หยังนะคะเพราะว่าลูกค้าก็สิเลือกคนที่ว่าหน้าตาดีแด่อีหยังประมาณนี้ <laughs> นะคะก็นั่นแหละเอ่อ แล้วก็ อยู่ได้บ่โดนเพราะว่าสุรไปแอบมักผู้บ่าวนั่นแหนะผู้บ่าวนี่เฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันตลอดเสมอนะ <laughs> ไปแอบมักผู้บ่าวค่ะก็ก็อยากเฮ็ดให้เจ้าของดูดีนะคะอยากให้เจ้าของดูดีบ่อยากให้เขาแบบว่าเอออยากให้อยากให้เขามักเจ้าของนะคะบ่อยากเฮ็ดงานนวดว่าซั่นว่าน่ะเออเขาก็บ่ได้ตำหนิเขาก็บ่ได้ฮักสุรดาคำซ้ำค่ะเว้าซื่อเออถามยามใดก็บอกว่าแต่บ่รู้บ่รู้นะคะ เพิ่นก็คือสิบ่ได้ฮักนั่นล่ะค่ะแต่ว่าเจ้าของอยากถีบเจ้าของเองให้มันดูดีเองนะคะก็ออกจากเอ่อออกจากงานนวดนะคะพยายามหางานใหม่เรื่อยๆนะคะ ก็ ไปได้งานนะคะไปได้งานอยู่กรุงเทพนะคะเพราะว่าเอ่อย้ายไปอยู่กรุงเทพนะคะตอนปีสองพันหกนะคะเออขอว่าผู้บ่าว <laughs> นะคะ ได้งานงานนี้เป็นงานที่ ภูมิใจมากๆนะคะบอกได้เลยว่าภูมิใจจนฮอดทุกมื้อนี้ก็ยังเว้าเสมอภูมิใจเสมอนะคะเออมันเป็นความประทับใจที่แบบว่าเออจำไปจนฮอดมื้อตายแล้ว <laughs> นะคะจากเด็ก ที่จบปวสคนหนึ่งนะคะแล้วได้งานอยู่ กรุงเทพบริษัทใหญ่มั่นคงนั่นก็คือบริษัท King Power International ค่ะเออหลายๆคนที่เดินทางหรืออยู่อยู่ในสนามบินก็คือจะผ่านหูผ่านตานะคะก็คือขายของ duty free ขายของปลอดภาษีตามสนามบินนะคะ นะคะ สุรดาบ่ได้เฮ็ดอยู่ในสนามบินหรอกค่ะสุรดาได้อยู่อ่าอ่าในใจกลางเมืองกรุงเทพก็คืออ่าซอยรางน้ำนะคะเฮ็ดอยู่ซอยรางน้ำค่ะนะคะเขาก็เลือกล่ะเขาก็ให้ถามว่าถามว่าจะไปลงอยู่ไสนะคะแต่ว่าเอ่อสุรดาได้ลงอยู่ซอยรางน้ำนะคะ อ่าคือคนที่มีตั๋วเครื่องบินนี่จะสามารถซื้อสินค้าได้ว่าซั่นว่านะเออแล้วก็ไปรับสินค้าอยู่สนามบินนะคะเออนะ เขาก็ประกาศรับสมัครว่าต้องมีใบปริญญานะคะแต่ผู้หญิงคนนี้เอาตัวรอดได้เสมอค่ะ แต่งตัวดูดีแต่ก็มีข้อแม้ว่าถึงไม่ได้ถึงไม่จบปริญญาแต่ว่าได้สามภาษาอันแน่สามภาษาค่ะสามภาษานี้ได้เปรียบนะคะทุกมื้อนี้นี่คือแบบ ยังคง ได้เปรียบเสมอนะคะสำหรับผู้ใดที่ได้สองได้ภาษาที่สองภาษาที่สามภาษาที่สี่ยิ่งได้ภาษาเยอะยิ่งได้เปรียบนะคะอันนี้สุรดาก็พยายามบอกลูกบอกหลานเสมอแต่เขาสิเอาลูกฟังความหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะบ่ได้จบปบ่ได้จบปริญญาตรีแต่ได้ภาษาที่สามก็คือภาษาเกาหลีที่ได้ติดสอยห้อยตามมาจากประเทศเกาหลีนั่นแหละค่ะนะคะ เออจักเว้าได้บ่ได้ได้บอกเขาไปเขียนระบุไปว่าได้ภาษาเกาหลีซั่นว่าน่ะ อ่ากะเขาก็มือไปสัมภาษณ์เขาก็ให้เว้าตัวเลขหลักล้านอุตาเพราะว่าบางทีก็ต้องขายสินค้าที่ว่ามีราคาเป็นหลักล้านวอนอีหยังประมาณเนี้ยนะคะ โอ้ยบอกบ่ได้ค่ะตอบเขาบ่ได้เฮ็ดสลออยู่แต่ว่ากะสามารถเอาตัวรอดได้นะคะเพราะว่าเอาตัวรอดแบบจ้อๆอีหลีในในช่วงระยะเผาขนนี่เลยค่ะเพราะว่าช่วงที่รอสัมภาษณ์อยู่เขาก็ได้ยินเขาคุยกันหรือว่าคุยกันกับคนที่มาสัมภาษณ์นำกันว่า เขามักคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่าเจ้าของยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ยิ้มสุดตายเลยนะคะ นางแบบอืมแบบ ยิ้มอย่างประมาณเนี้ยค่ะคือมันต้องเป็นงานขายงานบริการลูกค้านะคะเนาะก็เลยเฮ็ดให้สุรดาผ่านฉลุยซึ่งคนที่สัมภาษณ์นั้นน่าจะเป็นเกย์นะคะรู้สึกว่าดวงจะถูกโฉลก <laughs> นะคะก็เลยแบบเออผ่านได้ฉลุยก็ดีใจน้ำตาไหลนะคะย้ายจากพัทยามาอยู่กรุงเทพเพราะว่าผู้ชาย <laughs> อยากเฮ็ดอัปเกรดให้เจ้าของดูดีมีงานดีอย่างประมาณเนี่ยแล้วมันก็ได้ดีอีหลีค่ะสุรดาก็ได้งานที่แบบเงินดีพร้อมนะคะ ก็ได้บ้านเช่าที่ดีด้วยหมายถึง บ่ไกลนะคะเดินไปเฮ็ดงานค่ะไม่ต้องเสียเวลาตื่นแต่เช้านะคะเอาเวลาไปพักผ่อนไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งในรถเมล์รถติดนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางใดๆทั้งสิ้นเพราะย่างไปเฮ็ดงานจ้ะนะคะ กะเสื่อพื้นหมอนใบอีกคือเก่าค่ะนะคะห้องแคบๆห้องบ่มีหยังนะคะ แต่ว่าก็ใหญ่กว่าอยู่พัทยาหน่อยหนึงนะคะนะกะห้องเก่าๆนะคะ แคบๆเข้าไปนี่แบบนึกสภาพได้เลยนะคะกะอยู่ได้บ่โดนนะคะ <laughs> งานดีเงินดีนะคะ แต่ว่าอยู่ได้บ่โดนอีกคือเก่า กับเป็นอย่างจังค่อยอยู่ได้บ่โดน แม่ <laughs> ทุกอย่างมันดูดี perfect เหมือนทุกอย่างนะคะ งานดีขายนาฬิกาขายนาฬิกาแบรนด์มันก็จะมีแบบว่าเออแบรนด์อ่าแยกเป็นสามระดับอ่าระดับแบบ fashion watch แล้วก็ระดับ ระดับกลางขึ้นไปอีก แล้วก็ระดับ worldwide watch อย่างประมาณเนี้ยค่ะ สุรดากะ basic <laughs> เริ่มที่แบบว่าขายนาฬิกาแฟชั่นนะคะ เออก็แบบ ต่ำสุด แต่ก็โอเคก็สนุกค่ะ เพื่อนร่วมงานก็น่ารักค่ะ น่ารักทุกคนนะคะ รู้สึก enjoy กับงานนี่มากแล้วก็ เออมันมันเฮ็ดไปด้วยความสุขนะคะ คิดดูว่าช่วงปีใหม่นะคะ คุณวิชัยที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพิ่นเลี้ยงแจกเงินนะคะ แจกเป็นแบงค์พันแบงค์พันเลยค่ะ เลี้ยงแบบบ่อั้นเลยนะคะ เออแบบเต็มที่อะค่ะ แบบประทับใจมากๆนะคะ นั่นแหละ แต่กับเป็นอย่างเป็นอย่างจังคอยอยู่ได้บ่โดนนะคะ เป็นอย่างต้องตัดสินใจอีกเกิดหยังขึ้นนะก็เพราะว่านะคะเพราะว่า เอ่อ มีสุรดามีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนชาว มีเพื่อนคนไทย มีเพื่อนลูกครึ่งค่ะ เพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงนะผู้หญิงของจริงค่ะ ผู้หญิงแท้ๆนี่แหละค่ะมันเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน มายื่นข้อเสนอให้สุรดานะคะ เออ เพื่อนคนนี้เป็นไผนะคะ เออ เป็นไผมาจากไสเป็นอย่างจังค่อยมายื่นข้อเสนอให้สุรดาต้องเลือกนะ แล้วชีวิตสุรดาเดินทางอยู่บนเส้นด้ายนะคะ ครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ อ่า นะคะ เป็นอย่างต้องบอกว่าชีวิตอยู่บนเส้นด้าย แล้วก็ต้องตัดสินใจเลือกนะคะ เพราะว่าบริษัท King Power International นี่นะคะ ตอนนั้นสมัยนั้นนะคะ เพิ่นบอกว่ามีกฎกติกาว่าถ้าหาก นะคะ ออกจากบริษัทนี้ไปแล้วเขาจะบ่รับกลับคืนมา เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุให้สุรดาต้องเลือกว่า จะเฮ็ดจั่งใดดี แล้วข้อเสนอนั่นคืออีหยังเราสุรดาเลือก อีหยังนะคะ เดี๋ยว ติดตามคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสุรดาสิมาเว้าให้ฟังคลิปหน้านะคะ เป็น เป็นเหตุเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ชีวิตสุรดาเปลี่ยนไปเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ นักเล่าสุรดาจะมาเว้าให้ฟังถึงประสบการณ์การตัดสินใจเลือกของสุรดานะคะว่า ชีวิตเปลี่ยนไปจังใดนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ฟังเรื่องราวของสุรดาจากผู้หญิงบ้านนอกจนๆคนหนึ่งนะคะ จากจังหวัดชัยภูมินะคะ มุ่งหน้าสู่ เมืองใหญ่ นะคะแล้วก็ผจญภัยเยอะแยะมากมายนะคะ กว่าจะมาอยู่ถึงจนถึงจุดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อว่า สุราเลือกอีหยังระหว่างข้อเสนอที่เพื่อนผู้หญิงเสนอให้กับบริษัทใหญ่มั่นคงดูดี อยู่ กรุงเทพนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับผู้ใดยังบ่ได้ติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า บ๊ายบาย